ค่าไตแบบไหนเสี่ยงไตพัง และก็มีวิธีเช็คว่าการทำงานของไตของเราเนี่ยค่ะดีหรือแย่สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะวันนี้นะคะก็จะมาคุยกันในเรื่องค่าไตแบบไหนเสี่ยงไตพังไตนะคะก็เป็นอวัยวะสำคัญที่หลายคนก็คงทราบกันอยู่แล้วว่ามีหน้าที่ในการกำจัดน้ำส่วนเกินของเสียรักษาสมดุลน้ำความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายและก็มีวิธีเช็คว่าการทำงานของไตของเราเนี่ยค่ะดีหรือแย่ก็คือการเจาะเลือดค่ะซึ่งหลายคนนะคะเพิ่งไปเจาะเลือดมาไปพบคุณหมอมาคุณหมอก็แจ้งว่าค่าไตแย่ไตเสื่อมแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องดูตรงไหนของใบผลเลือดคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการแปลค่าไตว่าค่าไตเราดีหรือแย่หรือแบบไหนนะคะที่เสี่ยงจะต้องฟอกไตค่าแรกที่เราต้องดูก่อนก็คือ 1 เราต้องดูค่าครีเอตินินก่อนค่ะหรือตัวย่อนะคะ CR หรือ CRE ค่ะจะเป็นตัวบ่งบอกการทำงานของไตของเรานะคะว่ามันดีหรือแย่ถ้าค่าการทำงานของไตนะคะปกติค่านี้จะน้อยกว่า 1.2 ถ้าค่าครีเอตินินนะคะน้อยกว่า 1.2 แสดงว่าไตเราดีค่ะก็มีหลายคนนะคะสอบถามมาว่าค่าครีเอตินิน 0.8 0.9 แบบนี้ดีไหมถ้าค่าครีเอตินินน้อยๆค่ะดีแต่ถ้าค่าครีเอตินินสูงมากกว่า 1.2 2 3 ต้องกังวลนะคะเพราะว่าการทำงานของไตของเราแย่ลงแล้วค่าที่ 2 ที่ต้องดูก็คือค่า egfr หรือ glomerular filtration rate ค่านี้นะคะก็จะบอกการทำงานของไตของเราได้เหมือนกันว่าดีหรือแย่ถ้าค่านี้เยอะแสดงว่าไตทำงานได้ดีแต่ถ้าค่านี้นะคะน้อยแสดงว่าไตเราทำงานแย่ลงซึ่งปกติ egfr ควรมากกว่า 90 ถ้าใครตรวจแล้วนะคะค่า egfr ยังมากกว่า 90 ก็ยังสบายใจได้อยู่แต่ถ้าการทำงานของไตนะคะเริ่มน้อยกว่า 90 แต่ยังมากกว่า 60 อาจจะต้องดูว่าเป็นไตที่เสื่อมตามอายุหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะการทำงานของไตของเราก็จะลดลงได้แต่เมื่ออายุมากขึ้นแล้วค่าการทำงานของไตนะคะน้อยกว่า 60 เราต้องดูค่ะว่ามีสาเหตุอะไรอย่างไรนะคะที่ทำให้ค่าไตเราลดลงสรุปนะคะถ้าค่าครีเอตินินมากกว่า 1.2 หรือ egfr น้อยกว่า 60 บ่งบอกได้ว่าค่าการทำงานของไตของเราค่ะผิดปกติแล้วไตของเรานะคะสามารถกลับมาทำงานปกติได้ไม่ใช่ว่าแย่แล้วแย่เลยซึ่งสาเหตุที่ทำให้ค่าไตแย่ก็มีได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะเช่นดื่มน้ำน้อยทำให้ไตขาดน้ำหรือทานยาแก้ปวดนะคะกลุ่ม NSAID เป็นเวลานานๆแต่ถ้าเราปรับพฤติกรรมนะคะดื่มน้ำให้มากขึ้นออกกำลังกายสม่ำเสมอลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆใช้ยานะคะอย่างเหมาะสมดูแลอาหารค่าไตก็จะกลับมาดีได้แต่อย่างไร นะคะก็มีระยะเวลาอยู่ ไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะว่าถ้าค่าไตเราแย่แล้วค่ะ เราจะมีเวลาด้วยกัน 3 เดือน แต่ถ้าใน 3 เดือนเนี่ยค่ะ เราไม่ปรับพฤติกรรม ไม่ดูแลสุขภาพ ปล่อยให้ค่าไตแย่ลงเรื่อยๆ ค่าก็จะกลับมาปกติได้ยาก แล้วก็จะเข้าสู่ไตระยะ 4 5 เร็วขึ้น ซึ่งพอเป็นไตระยะ 4 5 คุณหมอก็จะพูดคุยเกี่ยวกับการฟอกไตนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ค่าไตแบบไหนดีหรือแย่นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ